สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอื้องก็จะพามาดูวิธีการปั่นรำนะคะ การปั่นรำให้หมูขุนนะคะ เป็นหมูขุนรุ่นแรกที่หย่านมมาใหม่ เพื่อนๆอยากรู้ว่าที่ฟาร์มของเอื้องให้รำยังไงนะคะ ในการให้รำเอื้องผสมยาอะไรเข้าไปบ้าง เดี๋ยวเอื้องจะพาไปดูจะถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ แต่ว่าเอื้องก็จะไม่ได้บอกว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ เพราะว่าอัตราส่วนในการผสมยาให้เพื่อนๆอ่านที่ข้างซองยาได้นะคะ ว่าเราใช้กี่กรัมกี่กรัมต่อปริมาณรำเท่าไหร่นะคะะตัวนี้เพราะว่าแต่ละที่ใช้ใช้ยาไม่เหมือนกันนะคะ ยาบางที่ก็แรงก็ใช้ปริมาณน้อย บางที่ยาไม่แรงเท่าไหร่เราใช้ยาปริมาณมากต่อปริมาณรำเท่าไหร่ ตัวนั้นให้เพื่อนๆใช้ตามสลากนะคะ เอื้องจะพาไปดูว่าเครื่องปั่นรำที่เอื้องใช้อยู่ปั่นยังไงผสมยาเข้าไปแบบไหนนะคะ ของหมูจาโตนนะคะ หมูจาโตนคือหมูขุนรุ่นแรกที่หย่านมมา คือมีน้ำหนักตั้งแต่แปดกิโลสิบกิโลขึ้นไปนะคะ คือไม่ใช่หย่าใหม่ๆนะ คือหย่าได้ประมาณ สี่ห้า วันขึ้นไปแล้วนะคะ คือเขาคุ้นเคยกับสถานที่แล้วเราถึงมาผสมรำตัวนี้ให้นะคะ เพราะว่าถ้าหย่ามาใหม่ๆ เอื้องจะให้กินเฉพาะรำอ่อนไปซะก่อน แต่ตัวนี้คือหย่ามาได้สักพักแล้ว เราก็จะเริ่มเอาอาหารเม็ดผสมเข้าไปให้เขากิน พร้อมกับยาด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาไปดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือเครื่องผสมรำนะคะ เครื่องปั่นรำนะคะ ดูข้างในอาจจะมีอาหารแบบนี้นะคะ จะปั่นรำให้หมูที่หย่านมมาใหม่นะคะ อ่าเราจะปั่นแล้วก็ผสมยาเข้าไปในนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะรอแป๊บนึง นี่จะเป็นอาหารสูตรเบอร์หนึ่งนะคะ รำอ่อน อ่า ตัวนี้จะเป็นรำอ่อนตัวนี้นะคะ อาหารสูตรแรกคือรำอ่อน แล้วก็ผสมอาหารสูตรสอง สูตรสองนี่จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ วันนี้จะผสมให้ดูจะเป็นรำสำหรับหมูที่หย่านมมาใหม่นะคะ หมูที่หย่านมมาใหม่ แล้วก็ขนาดตัวโตแล้วนะคะ น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณสิบกิโลได้แล้ว เราก็จะผสมรำให้กินแบบนี้นะคะ ค่ะ ปั่นอาหารเม็ดกับรำใส่ด้วยกันนะคะ อ่า ยาที่เราใส่มีอะไรบ้าง มีตัวนี้นะคะ นี่ก็เอิญมาหน่อยอ่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เป็นยาแก้อักเสบ ใส่แก้อักเสบตัวนี้เข้าไปด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นยาตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราปิดฝาไว้นะคะ ปั่นสักพักหนึ่ง ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ เป็นน้ำตาล น้ำตาลสำหรับหมูนะคะ อืม กำลังปั่น ช่วงปั่นก็ปิดฝาไว้นะคะ พอเราปั่นเสร็จเราก็จะมาเปิดออกข้างล่าง คือเปิดตัวนี้นะคะ เปิดแล้วเขาก็จะตกลงใส่รถเข็นให้นะคะ ค่ะ นี่คือเครื่องปั่นรำนะคะ ปั่นรำสำหรับหมูหย่านมมาใหม่ หมูจาโตนนะคะ หมูหย่านมมาใหม่ปั่นให้กินตัวนี้ แต่พอเราให้กินประมาณสักเจ็ดวันนะคะ เจ็ดหรือสิบวัน พอกินตัวนี้เสร็จปุ๊บ ต่อไปก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดตัวนี้ที่เราให้กิน อ่า ดูตรงนี้ค่ะ จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะกินอาหารเม็ดได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไปดูมาแล้ว นี่ก็คือเครื่องปั่นรำที่ใช้อยู่ในฟาร์มนะตอนนี้นะคะ เครื่องไม่ใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นปริมาณเยอะ ปั่นปริมาณน้อยๆ คือให้กินวันต่อวันนะคะ เอื้องจะไม่ปั่นรำทิ้งไว้นาน เพราะว่ากลิ่นความหอมของรำมันจะออกไปนะคะ ปรับปั่นวันต่อวันนะคะ จะใช้ยาผสมเข้าไปในเครื่องนี้ให้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วแล้วก็เปิดไปให้หมูกินได้ทันทีนะคะ ที่ฟาร์มก็ใช้แบบนี้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยววันหลังมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีก ก็จะเป็นคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ